วันนี้เธอยังเหมือนเดิม สวยงามและสดใส นานนานแม้จากกันไปด้วยน้ำตา ยังจดจำสายตา เสียงเธอที่อ่อนหวาน ได้ย้อนความทรงจำนั้นให้หวนมา ยิ่งคิดยิ่งเพ้อไปตามอารมณ์พัดพา เธอคงจะไม่ตั้งใจให้เราได้สบตา แต่ยิ่งเธอยิ้มและทำท่าทีอย่างที่เราคุ้นเคย ฉันยิ่งย้ำและบอกตัวเองไว้ อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป อย่าลืมความจริงที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือน อย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร ต้องหลบไม่มองสายตา ก็รู้ฉันยังอ่อนไหว หากเธอล้ำใจและกลับไปเป็นเหมือนวันเก่า ยิ่งคิดยิ่งเพ้อไปตามอารมณ์พัดพา และเธอคงไม่ตั้งใจที่เราได้สบตา แต่ยิ่งเธอยิ้มและทำท่าทีอย่างที่เราคุ้นเคย ฉันยิ่งย้ำและบอกตัวเองไว้ อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป อย่าลืมความ
หยุด หยุดก่อน ทำไมถึงเขียนภาษาไทยแบบผิดๆแบบนี้ ในสังคมออนไลน์อย่าง Facebook เนี่ย มีคนที่ใช้ภาษาไทยผิดจนเกิดเป็นภาษาวิบัติ ดูสิ นี่ขนาดทักไปหาแฟนเก่า ยังเขียนแบบผิดๆไปเลย ไม่ดูตัวอย่างการใช้ภาษาของแฟนเก่าบ้างเลย เธอทั้งสะกดถูกต้องตามหลักภาษา ดูสิ ส่วนนายอ่ะเขียนแต่ภาษาวิบัติ เป็นไงมั่งอ่ะคำว่าอ่ะถูกแปลงมาจากคำว่าอะให้ความรู้สึกกวนประสาทเล็กๆ แล้วนี่ต้องพูดว่าสบายดีใช่ไหม ไม่ใช่สบายดีใช่มิคำว่าคิดถึงนาจาคำว่านาจาถูกแปลงมาจากคำว่านาจาให้ความรู้สึกถึงการพูดที่ลากเสียง จิบิจิบิถูกแปลงมาจากจุ๊บจุ๊บหมายถึงการจูบแสดงถึงความรัก ซึ่งคำเหล่านี้ล้วนแต่เป็นคำที่สะกดผิด รวมทั้งจะมีการซ้ำตัวอักษร เพื่อแสดงถึงอารมณ์และความรู้สึก จนทำให้เกิดภาษาวิบัติ เอาล่ะ ไปฟังเพลงต่อได้ นักร้องรอนานแล้ว
กับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไป ความจริงมันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริง ความจริงที่เธอทิ้งเราไปอย่าลืมความจริงมันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร
เศร้าเลยล่ะสิ เป็นเพราะเขียนภาษาไทยผิดหรือเปล่า แฟนเก่าเลยไม่ตอบ ยังไงคราวหลังก็ใช้ภาษาไทยให้ถูกกันด้วย เพราะภาษาไทยเป็นสมบัติของชาติ ต้องรักษาไว้ให้คงอยู่ดังเดิม สวัสดีครับ
อย่าลืมความจริงที่เธอเคยทิ้งเราไปอย่าลืมความจริง ที่มันไม่มีทางกับความรักที่เราต้องเจ็บและใช้น้ำตาล้างทุกอย่างให้ลบเลือนอย่าลืมว่าความจริงเป็นอย่างไร